สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สุคนจ้า ได้เวลาเดินออกกำลังกายแล้วนะคะ เวียกงานการแล้วค่ะ หาพาผู้เฒ่าเดินนิดหนึ่งนะคะ สำหรับอากาศมื้อนี้ช่วงบ่ายก็สิสูงขึ้นเรื่อยๆถึง27-28 องศาเลยทีเดียวนะคะ ทางนี้เห็นแดดแลนใส่ทางเมืองไทยเห็นแดดแลนหนีจ้า จุดมุ่งหมายก็คือพุนละค่ะเลยโบสถ์ใหญ่ไปพุนละจ้าย่างออกกำลังกายไปนำกันเรื่อยๆนะคะ มาหอดแถวหน้าโบสถ์แล้วจ้า เด็กน้อยนักเรียนกำลังเลิกเรียนพอดีระวังอย่างเดียวรถจักรยานสิตำขาสีฟ้าปังงางนะคะสำหรับการย่างกระไดจ้า มื้อนี้ก็เลาะแดดกินลมชมวิวไปนำกันเรื่อยนะคะ ตอนนี้ถึงแถวหน้าบ้านเศรษฐีผู้ดีมีเงินจ้า หัวบ้านบ่งามปานใดประตูบ้านก็สูงเธอเลิกค่ะ เฮือนหลังใหญ่ใหญ่นะคะบ้านเศรษฐีผู้ดีมีเงินรั้วบ้านทรายทองก็ว่าได้นะคะ ตั้งให้เพิ่นเองจ้าว่าแต่มีเงินเสียวหลังซ้ำวังก็ได้แมนบ่คะทุกคนค่ะ เอายางพยายางไปออกกำลังกายสมใจจะบ่แดดมื้อนี้ค่ะ จะเฝ้ามาโดนแล้วจังพ่อแดดนะคะ ออกหาเลาะแดดใกล้จูใจไปเลยจ้า มาหอดหมองนี่ก็เป็นสนามเล่นเด็กน้อยอีฉันก็คิดว่าฉันเป็นเด็กน้อยอยู่ก็ขอปีนนิดนึงก็แล้วกันนะคะ ตกลงมาก็สิได้หลายหู้เติบอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ขึ้นไปหมดดอกหว่าเดี๋ยวก็ลงก่อนจ้า ไปไปยางยางพอใหญ่วนไปวนมาก็บ่แม่นสิได้4-5 กิโลเมตรได้ละบ่คะเดี๋ยวก็วนกลับบ้านเฮานะคะ ดอกไม้ฤดูนี้ก็งามงามนะคะ บางคนก็ถามว่าเป็นดอกไม้จริงหรือดอกไม้ปลอม ดอกไม้จริงนะจ้า ดอกไม้จริง ดอกไม้แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ปลอมแต่คนถ่ายคลิปนี่ละจ้า มาฮอดนี่กับพ่อคลองน้ำจ้า เป็ดลอยน้ำกาบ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 ลาบลาบพะนา มาฮอดนี่ฉันก็ขอย่างตามก้อนหินนิดนึงนะคะ ทางดีๆก็บ่เป็นยางดอกจ้า แวะร้านไอติมกันคนละถ้วยก่อนจ้า เสร็จเรียบร้อยก็ย่างเข้ามาทางเมืองค่ะก่อนสิฮอดบ้านรถจักรยานเรียงเป็นแถบเป็นแถวนะคะ ประเทศจักรยานค่ะ จักรยานหลายอยู่ใส่คนก็หลายอยู่หันละจ้า หน้าโบสถ์ใหญ่ใจกลางเมืองเวทีเสียงอีสานก็ตั้งเรียบร้อยค่ะ
ย่างไปย่างมาก็ฮอดเวลาเข้าบ้านแล้วจ้า จังพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ